88FISHINGCAMP ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็น Shimano Twin Power เบอร์ 2000 นะครับ อันนี้เป็นรอกปี 2002 นะครับ ปี 2002 ตัวนี้เป็นรุ่น spool ลึกนะครับ จุสายก็ 100 ถึง 150 เมตรนะครับ ขึ้นอยู่กับหน้าตัดสายนะ ด้านในกล่องเขาก็จะมีถุงไดอะแกรมนะครับ มาดูที่ตัวรอกกัน ไอตัวนี้มันจะเป็นตัวรัดสายนะครับของ Shimano เดี๋ยวผมออกให้ดู spool นะ นี่นะครับแบบนี้ ก็แขนจะเป็นแขนแกนนะครับ ยังไม่ใช่เกลียวนะครับ เป็นแขนแกนนะครับ spool สวยนะครับ ไม่มีคราบน้ำทะเลนะครับ แต่ว่าชุดพวกนี้ก็จะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ นะพวกนี้มีริ้วรอยนะครับ มันรอกมือสองมันผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ ก็เขาจะเพิ่มตัวเสาค้ำนี้ขึ้นมาให้นะครับ แถมมาให้ในกล่องเลยนะครับ เป็นงาน Made in Japan นะฮะรอกหมุนลื่นพร้อมใช้งานนะครับ ตกกระพงเก๋าปลาช่อนนะครับชะโดกำลังสวยเลยนะครับ เป็นรุ่น spool ลึกก็จุสายได้เยอะขึ้นนะฮะ นะครับรอกหมุนลื่น อันนี้ก็ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ พร้อมใช้งานเลยขึ้นสายใช้งานได้เลยนะครับผม ดูตัวนะครับ เห็นไหมปี 2002 ลื่นๆพร้อมกล่องนะครับ พร้อมกล่องพร้อมถุงเลือกชมสินค้าหน้าเพจนะครับผมนะ กดเข้ามาที่หน้าเพจนะครับ แล้วกดตรงคำว่าร้านค้านะครับ จะพบสินค้ามากมายนะครับผม จากนั้นให้เลื่อนลงมาให้สุดนะครับ แล้วกดคำว่าดูทั้งหมดนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ ก็จะเห็นสินค้าทั้งหมดเลยนะครับ ที่ทางเพจลงไว้นะ ทั้งหมดจะเป็นของมือสองนะครับ เราจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ ถ้าไหนขายแล้วก็จะลบออกไปนะครับ ถ้าสินค้าเข้าใหม่เราก็จะพยายามอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมมีของมากมายนะ ต้องลองกดเข้าไปดูนะครับ ที่หน้าร้านค้านะครับ สนใจชิ้นไหนก็เลือกแล้วก็ทักมาคุยกันนะครับ หรืออยากแบบต่อรองราคาอะไรอย่างนี้ลดได้ไหมสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดมีอะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีบริการครับผม สินค้าเรามีให้เลือกเยอะพอสมควรนะครับ ทั้งมือหนึ่งและมือสองนะครับ ก็เนี่ยครับตามรูปเลย ต่อมาเป็นวิดีโอนะครับ ถ้าเรากดเข้ามาในหมวดวิดีโอก็จะมีคลิปที่ผมทำรีวิวสินค้าเอาไว้ให้นะครับรีวิวรอก รีวิวคัน รีวิวอุปกรณ์แคมป์เดินป่าอะไรพวกนี้ครับ ก็ลองกดเข้าไปดูนะครับ